สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์ เรามีอะไรจะพาทำพอดีได้กุ้งมาสดๆก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะพาไปทำวิธีการทำ กุ้งจ่อม ส่วนจะทำยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปทำ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะโกอีพาเลาะค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการทำ นี่นะกุ้งที่เราได้มา นี้เราจะต้องทำความสะอาดก่อนเนาะทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไป ทำกุ้งจ่อมเดี๋ยวล้างก่อนนะแป๊บนึง
ขอดู
เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดก่อนโอ้ยมันก็กระเด็นมันก็กระโดดยิ่งยิ่งยิ่งนี่เอง เด้อแป๊บนึง อันนี้เขาเก็บมาสะอาดแล้วแหละรอบหนึ่ง เขาเก็บมาจนสะอาดเดี๋ยวเราแค่มาล้างอีกรอบ อันนี้กุ้งสดๆเลย กำลังเด่นดึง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 ทำกุ้งเต้นคือจิอร่อยเนาะ นี่เราก็เปิดให้น้ำมันไหลผ่าน
เพื่ออะไรเปิดน้ำไม่ไหลผ่าน
มันจะได้สะอาด เราเน้นความสะอาดนะเนาะเพราะว่าเราจะเก็บไปกินนานๆ อันนี้เราทำกินเองเราสามารถที่จะทำได้ว่ากำหนดเองได้ว่ามันจะสะอาดขนาดไหนก็แล้วแต่เราอะเนาะอันนี้เนาะ ล้างเข้าไป พอหลังจากที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอามาใส่ในกระป๋องที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อที่ว่าจะดองมันก่อนเดี๋ยวก่อนดื้อมันใส่ยาก ใส่ไปเลย โอ๊ย อันนี้มันก็เป็นวิธีการถนอมอาหารนะเนาะของคนชาวบ้านบ้านเราอะเนาะบ้านเองก็ถ้าได้ของอะไรมามากๆเราก็จะเอามาถนอมอาหารเพื่อที่จะไว้กินนานๆกุ้งจ่อมนี่หากินยากนะของแพงดิ กุ้งจ่อมนี่แถวประโคนชัยนี่ก็มีขาย
กิโลเท่าไหร่ครับ
เขาขาย กิโลละ120กิโลละ120ก็กิโลหนึ่งก็ใช่ว่าจะได้แต่ตัวกุ้งเนอะ มันก็จะมีส่วนผสมมีน้ำมีอะไรเนาะกุ้งแท้ๆมันก็จะไม่ค่อยเยอะมีเยอะดอกสู่เราทำเองไม่ได้ถ้าเราทำเองนี่เราสามารถ เน้นกุ้งเราจะใส่กุ้งเท่าไหร่พอเราใส่หลูเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปก็คือเราจะใช้น้ำปลาเนาะในการดองก็คืออันนี้เราใช้น้ำปลาที่ปลารสอย่างดี อย่างว่าแหละเรากินเองนะเนาะเราก็ต้องใช้ของดีนะเนาะเสร็จปั๊บเราก็เอามา เดี๋ยวเด้อ
ที่ประรดต้องมาแล้วนะเนี่ย ต้องลงโฆษณาที่ประรดแล้วนะเนี่ย
ต้องใช้ทิพรส
ออกชื่อเลยอะเออ
ถ้ายี่ห้ออื่นก็มันก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็คือน้ำปลาน่ะเนาะ
ได้สูตรจากใครได้สูตรจากใคร
อันนี้ก็คือสูตรของเราเองนี่แหละสูตรบ้านเพราะว่าเราทำกินของเราทุกปี
อ่า
แต่ปีนี้ก็คือเผื่อแผ่ ให้รู้ว่าเขาทำกันยังไงทำเองก็บ้านได้ไม่ต้องไปซื้อเขากินอร่อยรับรองความอร่อย
อร่อยแน่ อร่อยชัวร์ ต้องสูตรแม่ปิ๋ม
เห็นไหม ขวดหนึ่งก็พอ ขวดหนึ่งก็เต็ม นี่แค่นี้แหละเราก็ทำไว้ทีนี้เราก็ มักเอาไว้เนาะจนกว่าว่ากุ้งมันจะลอย
อืม
นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันต่อไป
อันนี้เราทำไว้ทิ้งก็ไว้ก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
ลักขั้นตอนใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้เนาะเสร็จ นี่เราก็จะปิดฝา ไว้เอาไว้ประมาณสัก3
อืม
วันให้กุ้งมันลอยให้กุ้งมันแดงอ่ะเนาะ
อืมฮึ อืมฮึ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป อันนี้เนาะพอหลังจากเราใส่กระป๋องเซตใส่ น้ำปลาเซตเนาะเราก็จะปิดให้สนิท อันนี้รออีก3 วัน ส่วนอันนี้ก็คือ รัดขั้นตอนเลยเนาะอันนี้ก็คือเราทำไว้ตั้งแต่วันศุกร์ละอันนี้3 วันกุ้งมันแดงละแล้วมันก็ลอยละเดี๋ยวต่อไปเราจะมาคั่วข้าวคั่วคั่วข้าวสารให้เป็นข้าวคั่วตำให้ละเอียดเพื่อที่จะเอามาใส่ เนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะคั่วข้าวคั่วก่อนนี่เนาะที่นี่เราก็เอาข้าวสารมาใส่ในกระทะเนาะใส่กระทะเดี๋ยวเราจะมาคั่วข้าวคั่วกัน ไปแก๊ส แป๊บหนึ่ง
ไฟยังไง
ไฟอ่อนๆเด้อไฟแรงไหมนะอันนี้เอาไฟอ่อนๆแล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆ
คั่วนานสักประมาณเท่าไหร่
คั่วจนมันเหลืองนะเองคั่วไปเรื่อยๆจนมันเหลืองแล้วเราก็ค่อย เอามาตำหรือใช้เครื่องปั่นเลยก็ได้ถ้าเราขี้คร้าน เราก็ คนไปเรื่อยๆ
หยุดคนได้ไหมแบบนี้
ได้ แต่ก็คือคนไว้เผื่อ เดี๋ยวมันจะใหม่
อืม
ถ้าเราขี้ข้านครัวนะเนาะเราก็สามารถที่จะไปซื้อเขาเลยก็ได้เราก็เอามาใส่เลย
แต่มันไม่หอมใช่ไหม
แต่มันจะมีหอมเหมือนเราทำเองเนาะมันไม่ภูมิใจนะเราต้องทำเองทุกขั้นตอนถึงมันจะเป็นอะไรที่มันภูมิใจ
อืม
นี่เราก็จะคั่วให้มันเหลือง ต้องคนตลอดนะไม่คนไม่ได้นะ เริ่มเหลืองละ อีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้ละ อันนี้เราก็คั่วได้ที่แล้วเนาะ มันจะประมาณขนาดนี้ เอาเหลืองๆ อันนี้สุกทั่วกันหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้เย็น เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราปล่อยให้ข้าวคั่วมันเย็นเนาะ เราก็จะเอามาตำ จริงๆถ้าเราไม่อยากตำเนาะ เราสามารถที่จะเอาไปใส่ไอ้เครื่องปั่นก็ได้ แต่มันจะมีหอมเท่ากับเรามา ตำเอาเอง ก็เอาใส่เนาะ ไม่ต้องใส่เยอะดอกใส่ทีละนิด แล้วก็ตำให้มันละเอียด
อ่ะ ไป
ก็ตำไปเรื่อยๆ ตำให้มันละเอียด พอละเอียดเสร็จเราค่อยเอามาใส่ ในกุ้งที่เรา ดองไว้แล้วเนาะ เรื่อยๆนี่แหละ มันจีละเอียดไหมนี่นะ ตำ คือมันจีหกหมดหรอวะ <laughs> ก็จะละเอียด เราก็ตำไปเรื่อยๆนี่แหละ ตำจนมันละเอียด หอม
ทำไมถึงต้องตำ มันจะหอมกว่าใช่ไหม
ให้ มันหอม
จะหอมกว่าปั่นใช่ไหม
สมัยก่อนเขาก็ไม่มีดอกไอ้เครื่องปั่นน่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่มีดอกเขาก็ใช้นี่แหละคลุกนี่แหละ
อืม
ตำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ละเอียดเอง พอละแหละแค่นี้ก็พอละ หลังจากที่เราตำจนละเอียดแล้วเนาะเนี่ย อันนี้ตามชอบเลยนะ แต่ก็บ้านจะทำแค่นี้ก็พอ โอเคไหม
อืม
ทีนี้เราก็ มาเปิด กุ้งดูไอ้ที่เราทำเอาไว้ อันนี้ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาเอาไอ้ ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้เนาะใส่ลงไป
อืม
เดี๋ยวนะพอก่อน ใส่ไปเลย
ใส่เยอะน้อยประมาณไหน
อันนี้ตามชอบเลย
เอาที่สบายใจเลยใช่ไหม
เอาที่สบายใจ อยากใส่เท่าไรก็ใส่ไปโลด ก็จะใส่หมดนี่
ใส่หมดด้วย
เสร็จเราก็คน
คนให้มันทั่วเลยใช่ไหม
คนให้มันทั่ว
ถ้าไม่ทั่วได้ไหม
ไม่ได้มันก็เป็นก้อนๆอย่างนี้เห็นไหม
เนาะ
เห็นไหมนี่ อันนี้เราคนจนทั่วแล้วเนาะ มาดูใกล้ๆจะได้เห็นว่าเราคนทั่วแล้ว
อือฮึ
เสร็จปั๊บเรียบร้อยเนาะ เราก็จะปิดฝาให้สนิท ปิดฝาให้สนิทแล้วเอาไว้อีกจัก2 วัน เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่ง อีก2 วันเจอกัน ตอนนี้ก็ครบ3วันแล้วเรามาเปิดกันดูกันเนาะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง กินได้หรือยัง อันนี้คือ เห็นไหมนี่ หน้าตาของกุ้งจ่อมที่เราทำมันจะแดงสวยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาลองไปชิมว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เห็นชัดไหมนี่นะ อย่างงาม เดี๋ยวเราเอาไปชิมกันดู สำหรับคลิปการทำกุ้งจ่อมของเราก็จะจบกันแค่นี้นะคะ ก็ลองไปทำดูมันทำง่ายๆ แล้วก็สะอาดปลอดภัย เพราะว่าเราทำกันเอง เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูว่าเราจะทำอะไร ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ โกอีพาเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ